นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า
เอ้ยไอ้เจ๊ทำอะไรวะ
อัพ story
อ่ะพวกเราสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทษทีพอดีครูติดประชุมด่วนนะอันนี้ ดิว
ค่ะ
เอาไปแจกเพื่อนๆลูก
เร็วๆหน่อยสมโชค
หน้าบึ้งเป็นตูดแล้ว
เฮ้ยขอบใจเว้ยโชค
อย่าไปสนใจเว้ยอย่าไปสนใจ
เฮ้ยนี่พวกแกอะ หยุดล้อชื่อ โชคได้แล้วนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไม่ล้อแล้วนะสมโชค Thank you สมโชค
สมโชคเร็ว
ๆแจกเร็วดิสมโชค
ขอบใจนะสมโชค
โอ้ยนี่เลิกล้อได้แล้ว
ไม่ได้
ทำไมอะ
ฉันจะล้อทำไมอะ พวกเรา สมโชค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 
หยุดได้แล้วไปล้อชื่อพ่อเขาทำไมมานี่มา เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้อ่ะโอเคเธอเอาไปหนึ่งอันเธอเอาไปหนึ่งอัน สบายใจขึ้นนะเดี๋ยวครูจะจัดการให้
อุ้ยร้องไห้ร้องไห้สมโชคขี้แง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 
สมโชคฮะ
เดี๋ยวแล้วเอาแล้วไปด่าพ่อตัวเองอย่างนั้นได้ยังไง
ไม่ใช่พ่อหนูค่ะแฟนเก่าหนู เลิกไปแล้ว
อ๋อเหรอเอ้าไม่ใช่ด่าชื่อพ่อกันเหรอ
โอ้ยล้อชื่อพ่อมันเก่าแล้วครับจารย์เดี๋ยวนี้เขาล้อชื่อแฟนเก่าแล้วเจ็บกว่าครับผม
ใจเย็นมึงเดี๋ยวมึงก็ลืมพี่โชคได้
เฮ้ย
ไอ้มึงหยุดพูดชื่อของคนนี้ไอ้สมโชคมันมีแฟนใหม่ไปแล้วมันมีแฟนใหม่ไปแล้ว
ใจเย็นมึงเดี๋ยวมึงก็ลืมสมโชคได้นะ
ไม่กูไม่อยากได้ยินเลย
เอาอย่างนี้ หยุด ล้อสมโชคเข้าใจไหมรู้ไหมว่าสมโชคเวลาเพื่อนได้ยินเพื่อนจะเจ็บปวดขนาดไหนได้ยินเขาว่าสมโชคสมโชคเข้าหูสมโชคสมโชคเพื่อนจะเครียดไหมเนี่ยคิดดูดิจำไว้เลยคราวหลังเราจะไม่พูดคำว่า
สมโชค
คำว่า
สมโชค
มากดีขึ้นไหมลูก โอเคนะ
โอเคบ้าเลยล่ะคะอาจารย์คะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโชคลางใจเย็นๆนะลูก ไม่มีใครล้อสมโชคอีกต่อไป
เชลิอะไร เอามาปะเนี่ย
เอามา
เร็วสิ
แต่มึงตอนนี้มันระหว่างสอบมันจะดีเหรอวะ
โอ้ยจะมีอะไรดีกว่านี้อีกฮะ นี่เยอะ บอกไว้เลยนะว่านี่คือหนทางเดียวที่เราจะรอด
เนี่ย
กูรีบจดก่อน
เออ
ตามสิ
ปากกา
นี่กูบอกครูนะว่ากูท้องเสีย เดี๋ยวกูรีบ จดเข้าตรงไหนดีวะข้อมือกูดีปะ
เออ จดเลยจดเลย
กูฉีกออกไปเลย
จดให้ละเอียดมึง มึงอะมั่นใจได้เลยเว้ยอันเนี้ยกูไปเอามาจากห้องอื่นมา
เชื่อถือได้เลยถูกไหม
เชื่อถือได้
โอเค
ห้องอื่นเขาเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคโอเคมึงคืนไปกูเจ็บเรียบร้อยละ
อะไร ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะครู
ทำอะไรคะทำอะไรเราเกาอะไรคะ
เปล่า
ไอ้ที่จดไว้ซ่อนไว้ออกมาสิคะ
อะไรคะไม่ได้จดอะไรเลยค่ะ
จดเลยค่ะ เหรอคะ
ค่ะ
ไม่งั้นฉันปรับตกทุกวิชานะจ๊ะ
ครูค่ะมันไม่ใช่อย่างที่ครูคิดเลยนะคะ
อันนี้นี่อย่ามาหัดโกหกพกลมนะคะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะเอาโพยข้อสอบที่แอบจดออกมาเดี๋ยวนี้
ครู ไม่
ไม่งั้นฉันจะปรับตกทุกวิชาเธอเอาโพยข้อสอบมาทุจริตในการสอบ
ครูค่ะ
เหรอ
มันไม่ใช่โพยข้อสอบค่ะ
มันไม่ใช่โพยข้อสอบมันโพยอะไร
โพยหวยค่ะ
ฉันไม่ได้โง่นะคะเธอบอกว่าเชื่อถือได้เหรอแล้วก็เอามาจากห้องที่เขาเรียบร้อยแล้วมันจะอะไรอีกถ้าไม่ใช่โพยข้อสอบ
ครูฟังนะคะคือตอนนี้ห้องอื่นเนี่ยเขาส่งเลขไปให้ที่บ้านกันแล้วแต่พวกหนูยังไม่ได้ส่งเลยต้องรีบ
ใช่ค่ะครูแล้วตอนนี้เนี่ยมันใกล้เวลาออกแล้วค่ะครูเดี๋ยวพวกหนูจะไม่ทันแล้วนะคะ
จริงค่ะ
แล้วเธอจะไม่สอบกันแล้วเหรอ
ครูขาหนูขอร้องนะคะถ้าเกิดว่าจะสอบเนี่ยช่วยเลื่อนสอบเป็นวันอื่นได้ไหมคะที่มันไม่ตรงกับวันหวยออกอะค่ะครู
จริง จริง
อ๋อนักศึกษาห้องเรียนนักเรียนต้องการที่จะไม่สอบวันเดียวกับที่หวยออก
เอางี้หนูฝากครูไปเรียน
ค่ะ
อยากให้โรงเรียนปรับปรุง
ผอ. ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ไปเรียนผอ.
วันหวยออกเนี่ยก็คือห้ามสอบเลย
ใช่ค่ะ
จะเป็นประโยชน์กับหลักสูตรของเรา
ตอบพวกหนูนะคะสงสารหน่อยหวย
หนูค่ะอาจารย์
มาดูซิหวยจริงๆใช่ไหม
สิคะ อ่ะเปิดไปเปิดไป
อ่ะ
ไม่ขึ้นเหรอคะข้อสอบ
เหลือไว้ใช้100แล้วกันอ่ะ
นี่อันนี้อะไรคะนี่อะไรคะ
รับไปสิ
ทำไมคะ
ครูฝากซื้อด้วย ทุกเลขที่เธอเก่งเชื่อถือได้แน่นะครูฝากความหวังด้วยนะ
เรื่องสอบเหรอคะ
เรื่องหวยสิเรื่องสอบก็เรื่องของเธอสิเรื่องหวยเราเกี่ยวกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยเจอกันค่ะครูขาค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะแล้วส่ง แล้วไปสอบนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
ไป หนูรวยครูรวยเนาะ
ค่ะได้ค่ะสาธุค่ะครู
ครับใส่ให้เลยครับเครื่องปรุงโอเค
ได้ค่ะ
อร่อยจริงๆรสนี้
แก สั่งมาม่าอยู่เหรอ สายฉันสิฉันกำลังหิวเลยอ่ะ
เสียงมาก่อนตัวนะไอ้เจสสั่งให้แล้ว
ว่าแต่แกสั่งรสอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงมาม่าโอเครสผัดไข่เค็มหอมมันถึงรสไข่เค็มอร่อยไม่ซ้ำใครรสนี้อร่อยเชื่อฉัน
เฮ้ยหนูเอาด้วย
พี่สั่งเผื่อหนูแล้วเจส
ขอบคุณนะ
ช่วยถือหน่อยเร็ว
ไหน
นี่อ่ะ ไปจ้านั่งกินจ้า หอมไหม
นี่ขนาดยังไม่คลุกแบบจริงจังนะเนี่ยหอมมากเลยอะหอมไข่เค็มไข่เค็มเลยแหละ
เป็นไง
เฮ้ยมาม่าโอเคเลยอะ
อร่อยใช่ไหม
นี่ในฐานะที่แกเนี่ยแนะนำสิ่งดีๆให้กับฉันนะ
ทำไม
วันนี้ฉันเลี้ยงเอง
จริงปูนี่
จริงปูนัน
เฮ้ยงั้นฉันเหมาหมดร้านเลยนะ
อีเติร์ก
ยอก
แป๊บนึง พี่คะเท่าไหร่คะทั้งหมดอ่ะเฮ้ยอีเติร์ก
อย่าบอกนะ
กูใช่ป่ะอีเติร์กกิฟกู
อ๋อ
เฮ้ยอีเติร์กอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
อะไรอย่าบอกกูนะมึงใช้มุกเดิมอีกแล้ว
อะไร
มึงจะใช้มุกลืมเป๋าตังค์
ไม่ได้มุกอะไรทั้งนั้นแหละมันหายจริงๆมึง
เป๋าตังค์หายเหรอ
เนี่ยมึงดูดิมีทิชชู่แล้วก็มีกิฟเนี่ย
นึกดีๆมึงไปไหนมาบ้าง
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็เดินตามมาหามึงเนี่ย
ไปหอยสุชาติมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไปนั้นไปเมื่อคืน
นึกดีๆ
กูต้องทำกระเป๋าตังค์หล่นแน่ๆเลยว่ะ
เอ้ยแต่กูจ่ายให้ก็ได้มึงเลิกอำได้แล้ว
นี่เติร์กในนั้นน่ะมีแบงค์พันทั้งสองใบอ่ะ
เยอะด้วยนะ
เออ
พี่เจษครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
อีกแล้วเหรอ กินเด็กอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เด็กกู
อะไร
คะรู้ได้ไงครับว่าพี่ชื่อเจษอะค่ะ
ก็พอดีผมเจอ เนี่ยครับ
กระเป๋าตังค์
ใช่กระเป๋าตังค์ของพี่เจษหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เจษเบาได้เบา
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เจษเบาได้เบาเจษเด็กอยู่
ขอบคุณนะ
ครับพี่ลองเช็คดูก่อนก็ได้ครับว่ามีอะไรหายจากกระเป๋าตังค์ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อยู่นาน ครบไหมมึง
คือไม่มีอะไรหายว่ะ แต่ว่า ฉันแปลกใจอ่ะเพราะตอนแรกมันมีแบงค์พันแค่2ใบแล้วทำไมมันเป็นแบงค์120ใบก็ไม่รู้อ่ะ
จริงพูดนี่
เออ
คือพอดีผมเอาไปแลกให้อะครับ เผื่อพี่เจษจะให้รางวัลผมครับ
อ๋อเฮ้ย หัวไวว่ะไอ้หนุ่ม เด็กมันช่างคิดเลย
โอเค ในฐานะที่น้องเนี่ยเป็นคนดีเป็นเด็กที่ดีเจอกระเป๋าตังค์ตกอยู่แล้วน้องก็ไม่ขโมยนะคะพี่ก็จะให้รางวัล
ตัวที่เห็นมันนักมันนักอะ ชอบช่วยเหลือคนชอบแบบมีสินน้ำใจมีอะไรพี่คนนี้ก็อยู่แล้ว นะนะ นะ
1 2 3 4 5
อุ้ย
นี่ค่ะพี่ให้
20เหรอครับ
ค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะถือว่าเป็นรางวัลของคนดีแล้วกัน เนาะอันนี้พี่นับเฉยๆค่ะว่าครบไหม
อย่างนี้แหละ เพื่อนพี่
<laughs> นะคะงั้น <coughs> พี่ขอตัวก่อนนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไป กลับหอก่อนนะ
เดี๋ยวหนูเอาถ้วยมาคืนนะคะ
ถ้าเราเป็นคนเลว เราก็จะได้เงิน 2,000 แต่เนี่ยเราเป็นคนดีเราก็เลยได้เงิน20 บาทแต่มันก็ภูมิใจเนาะ ที่เราเป็นคนดี พี่ครับพี่ครับ ไปเล่นไดโนเสาร์ที่บ้านผมไหมครับ
ผมอยากปรึกษาแม่ทำไงดีอะให้แบบคนเขากราบไหว้แล้วให้เขากลัวด้วยอะ
เหยียบไว้เลยนะ ถัดจากนิกกี้กับก้าวแม่ก็ไม่ค่อยชอบลูกแล้วแหละ
มีแฟนหรือยัง
ไม่มีหรอกแม่ใครจะมาจีบ
เอาค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คะ
น้องพลอยอยู่ไหมครับ
อ๋อน้องพลอยลงไปเป็นงานด้านล่างนะคะ
ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน